จนดำจนผอมหมด <laughs> จนในที่สุดปีที่ยี่สิบอะนางถึงบรรลุอรหัตผล เพราะ ความ อดทนความทุกข์ทรมาน มา มีหลายสำนัก หลายสำนักหลายอาจารย์ ได้ยินว่าเน้นไปที่ปัญญาอย่างเดียว หลวงตาเคยพูดตลอดว่า ผิดหลัก ไม่มีทางอ้าว มาวางลงนี่ลูกเลย มาโอ้โหวางสาธุเออเพราะฉะนั้น ถ้าไม่มีสมถะก็จะไม่มีวิปัสสนานะ จำไว้ ถ้าไม่มีสมถะวิปัสสนาจะไม่เกิดหรือปัญญาจะไม่เกิดนั่นเองอ่ะหรือเขาถ้าเป็นปัญญาก็จะเป็นขั้นสัญญา อ่ะ เออ เอากล้องนี้หน่อยเว้ยเออมันก็จะเป็น ความคิดนั่นเองเห็นไหมเพราะฉะนั้นต้องอาศัยกำลังของสมาธิค่อยจะเกิดวิปัสสนานั่นเองเรียกว่าไตรสิกขาจะไม่เกิดไม่พร้อมไม่บริบูรณ์ไตรสิกขาไตรแปลว่าสามสิกขาหมายถึงศึกษาศีลสมาธิปัญญาจะไม่บริบูรณ์มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้น แม้แต่พระพุทธเจ้าเองครูบาอาจารย์บุรพาจารย์เอง ล้วนเอาชีวิตแลกแต่เอาความลำบาก ฝืนจิตฝืนใจ เห็นไหมข่มจิตข่มใจขัดใจจนทุกข์ทรมานแสนสาหัสก็จะเอามันอยู่จิตใจเราเนี่ย เห็นไหม แต่เราทุกวันนี้ ไม่ค่อยอยากขัดใจตัวเองอยากสบายแล้วอยากพ้นทุกข์มันเป็นไปไม่ได้ความสบายไม่ใช่ทุกข์นะไม่ใช่อย่างนั้นนะ ความทุกข์นี่แหละคือธรรม จำไว้ ทุกข์ตรงนี้คือทุกข์ในการขัดใจข่มใจ ฝืนใจ อบรมใจอบรมจิตเห็นไหม มันยาก ที่จะเข้าใจได้ กรรมของคนต่างกัน กัมมุนาวัตติโลโก มายาก นะ ถ้าไม่ฝืนจิตฝืนใจตัวเองข่มใจตัวเองฝึกฝนตัวเองนะ แต่สังเกตบุรพาจารย์อย่างหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาครูบาอาจารย์นะล้วนเอาชีวิตแลกอะแม้แต่ตัวหลวงตาเองก็ตามสมัยหลวงตาออกปฏิบัติเนี่ย หลวงตาเคยเล่าหลายครั้งแล้วฮะล้วนไปอยู่หุบเขาลำเนาไพรไปอยู่องค์คนเดียว เห็นไหมเออนั่นล้นไปสู่ที่สงบสงัดเรียกว่าสปายะเห็นไหม เพื่ออะไรล่ะเพื่อจะได้โฟกัสเข้ามาที่จิตใจตัวเอง จะเห็นความดิ้นรนเสียสาย ของความคิดของจิตของใจนะ มันยาก ใจเราเนี่ย มันคิดนะ มันได้แต่คิดโน่นคิดนี่กลัวโน่นกลัวนี่นะไม่ใช่ง่ายเลย นะ กว่าจะอบรมใจให้มันอยู่เป็นแบบสมาธิหลวงตาเลยทั้งดำทั้งผอมน้ำหนักไม่ถึงห้าสิบกิโลอ่ะมาเห็นไหมไปอยู่ถ้ำอยู่ผา ไม่มีบ้านผู้บ้านคนหรอกเลยละใสพ่อใหญ่ใบผาขาว ไปต้มมาม่า ถวายจังหันตอนเช้า เพราะไม่มีบ้านคนต้องเอามาม่าไปด้วยกาน้ำต้มน้ำร้อนลวกให้เอามาถวายจังหันตอนเช้าพอถวายเสร็จก็แยกย้ายกันอยู่คนละที่อยู่คนละมุม ในหุบเขานั้น มา ไม่มีหรอกไม่ได้คุยกับผู้คนละนะเห็นไหมใครอ่ะอยากจะมาสอนคนใครล่ะอยากจะมาทำอย่างเงี้ยไม่มีอ่ะมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากใจเราเนี่ย ใจที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาอยู่เนี่ย นะ มันดีได้แป๊บหนึ่งความคิดน่ะ นอกนั้นก็ไปทางไม่ดีหมดอะ รู้จักคำว่านิวรณ์ไหมนิวรณ์ห้าความลังเลสงสัยเอาไปก็ไหลไปสู่กามพยาบาทไหลไปอยู่กามราคะเห็นไหม แล้วจะแต่จริตนิสัย แต่ส่วนมากมันจะไหลไปสู่ที่ต่ำเห็นไหม อะไรขาเป็นไร เดี๋ยวจะพาวิ่ง มา กูก็เริ่มดีขึ้นหน่อยหนึ่งขา น้ำหนักมันเยอะไงเสาบ้านมันเลยมารับน้ำหนักไม่ดีแนบไม่ดี <laughs> บรรทุกหนักเกินไปโลกโลกโลกก็คือคนโลกก็คืออารมณ์คือกิเลสถ้าพ้นออกจากโลกก็พ้นออกจากอารมณ์พวกนี้แหละนะ อารมณ์ความยึดมั่นถือมั่น นะ ซึ่งอานาปานสติเนี่ยง่ายเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยแค่ดูลมหายใจมีกำหนดรู้อยู่นะกุฏิก็มีคนละหลังแล้วกันอยู่ใครอยู่มัน นะซัดไปเต็มที่มีเวลาอย่าเสียเวลามาให้เมตตาตัวเองเยอะๆเนาะ ถ้าทำเสร็จแล้ว ทีนี้ไม่มีปัญหาแล้ว เออทีนี้ สบายเห็นไหมเขาเรียกว่าหมดกิจประโยชน์ตนทำเสร็จแล้วเหลือแต่ประโยชน์ท่านแล้วทีนี้ มันไม่มีปัญหาเลยทีนี้เออสิ่งสำคัญน่ะนะ สะสมกำลังของลมหายใจกำลังของสติ เนาะเดี๋ยวมันก็เต็มแก้วเองเนาะเป็นน้ำหยดไปหยดมาก็เต็มแก้วเองเหมือนเราเดินทางไม่หยุดเนี่ยเดินช้าก็ตาม ขอให้เดินนะสมถะ หรือสมาธิก็แค่ พักเอากำลังหน่อยค่อยเดินต่อมาเพราะฉะนั้นสมถะและวิปัสสนามันขาดกันไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญา มันต้องสมบูรณ์นะจำไว้ที่จริงถ้าพูดตรงๆอ่ะ สมาธิเนี่ยมันบวกกับศีลไปด้วยเรียกอธิศีลถ้าเมื่อไหร่มันไม่คิดอ่ะ มันก็มีศีลใช่ไหม เป็นอธิศีลเพราะมันไม่คิดไปชังคนนั้นรักคนนี้เกลียดคนนั้นคนนี้เห็นไหมสมาธิมันเป็นอย่างเงี้ยนะ เราต้องพึงระลึกเสมอว่า จุดหมายปลายทางสักวันหนึ่งเราต้องตายแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ยกเว้นหรอก เนี่ยเราต้องรู้เรื่องราวของตัวเองรู้เรื่องราวของตัวเองให้ได้ก่อนจะตายนี้ชีวิตที่เหลืออยู่นี้ไม่รู้ไม่มีใครหอบหิ้วอะไรไปได้หรอก เออตอนนี้ ยังมีอยู่ยังหายใจได้อยู่ยังขยับตัวได้อยู่มีโอกาสทั้งนั้น อานาปานสติสมาธิไม่จำเป็นเลยเพราะเราหายใจอยู่ตลอดเวลา ถ้ายังมีลมหายใจอยู่ก็ยังมียังทำได้อยู่ ยิ่งอายุมากๆใกล้จะตายเนี่ยยิ่งรีบเลยรีบหาสมบัติตัวนี้ ตัวนี้แหละจะได้ไป ไอ้ทรัพย์สมบัติไอ้วัตถุเนี่ยไม่มีทางเอา ช่วยอะไรไม่ได้หรอก แม้แต่ร่างกายเนี่ยจะกอดไว้มันก็ไม่อยู่ละ ยังไงก็เผาทิ้งอยู่ดีเพราะมันไม่ใช่ของเราไงมันแค่อาศัยเป็นบ้านหลังนึงถ้ามัน ผุพังมาแล้วยังไงมันก็ต้องย้ายบ้านใหม่ เห็นไหมไม่มีอะ ยังไง ก็มันก็เป็นอย่างนี้มันก็แก่ก็เจ็บก็ตายอยู่ดีอย่าเป็นผู้ประมาท เนาะเราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมาพบ มีโอกาสมาพบคำสอน จัดการเลยนะเดี๋ยวก็ได้เผาทิ้งแล้วเนี่ยไปดูเฟสเก้าแล้ว โอ้โห บ้านพักคนชราดีๆนี่เองกูว่าจะย้ายเตาเผามาไว้นี่อยู่อันนี้ยังกลัวตายอยู่นะ เนี่ยอย่าไปกลัวนะกลัวก็ตายไม่กลัวก็ตาย ดูลมให้ได้เอาให้ได้ ไม่อยากทิ้งมันก็ได้ทิ้งอยู่ดีซากศพเนี่ย ยังไงก็ได้ทิ้งอยู่ดี
หลวงตาคะถ้าอย่างเราบริจาคอวัยวะกับบริจาคร่างกายนี้จะได้บุญไหม
ไม่ได้หรอก
อย่างอย่างเวลาเราไปทำบัตรประชาชนเขาเขียนว่าจะบริจาค ดวงตาไหมอะไรไหมอย่างนี้ ถ้าใจเรา
มันก็บริจาคอ่ะมันก็เป็นทานเหมือนกันแหละเนาะแต่ว่าทีนี้มันบริจาคตอนตายไง ตอนไม่ตายมึงลงให้ไปควักออกสิจริงไหม มันบริจาคจริงๆอันนี้ตายแล้วเขาจะให้เขามาผ่า มันสำเร็จตั้งแต่ ทานอยู่ในใจแล้ว เข้าใจไหมแต่ทีนี้มันไม่ถูกจังหวะ มันก็มันก็สมควรจะมีอยู่แต่ว่าทีนี้ร่างกายเนี่ยมันหมดประโยชน์แล้ว อ่ะ เวลาตายมันหมดประโยชน์แล้ว เอาบริจาคตอนนี้เลยไหม มาเห็นไหมมันก็ไม่กล้าเหมือนโพธิสัตว์เนี่ยเห็นไหมยอมให้ สัตว์ที่หิวโหยกินเนื้อตัวเองอ่ะเห็นไหมท่านยังไม่ตายนะ อันนี้มันไม่มีในตำราเนาะเพราะมันเพิ่งมามีโรงพยาบาลมีอะไรบริจาคซากศพตัวเองให้เขาผ่าให้เขาวิจัยอย่างเงี้ย หลวงตาก็คิดว่าไม่รู้เหมือนกันเพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนตัวนี้เนาะหลวงตาก็เลยไม่กล้าตัดสินใจว่าใช่หรือไม่ใช่ ถ้าสิ่งไหนพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนไม่ได้บอก นะ มันก็ล้วนเป็นเอาความสงสัยมาพูดมันก็ไม่ดีเนาะมันไม่แจ้งอ่ะจริงไหม แต่ทำบุญทำทานเนี่ย อ่ะ มันได้อยู่นะ อ่ะเอออย่างมึงกล้าว่ากล้าบริจาคทรัพย์หมดหมดทั้งหมดไหมอ่ะกล้าไหม หัวเราะ <laughs> อะไรไหม มึงก็ไม่กล้า แต่กูนี่กล้า เอาสิหลวงตาเนี่ยตั้งแต่เป็นนาค เอาออกหมดเลยนะ ไม่เหลือเลย ไม่ว่าบ้านที่ดินอะไรโอนออกหมดเลยให้คนอื่นหมดเลย ไม่เหลือเลยเป็นคนไม่มีสมบัติเลย เหลือแต่ร่างกายนี่แหละที่ในชีวิตนี่แหละ ไม่ได้พูดเล่นนะ หลวงตาเตรียมตัวตั้งแต่ คือไม่ให้โอกาสมันอะ ถ้ามันเหลืออยู่เออคิดแล้ว ออกไปถ้ากูไปไม่รอดกูก็จะออกไปอย่างเงี้ย เห็นไหมใจมันเป็นอย่างเงี้ย กูเลยตัดทางนี้ทีไล่มันเลย จริงตอนเข้านาคเลยยังโอนไม่หมดนะ ก็ไปโอนจนหมด โอ้ยตอนหลวงตาเข้านาคเนี่ย ไปอยู่วัดป่า อยู่บนเขาอ่ะญาติมาหาทุกวัน พี่น้องศรัทธามากรักมาก พอเขาโอนที่ออกหมดเลยหายหมดเลยเห็นไหมมันสบายเราไหม จริงสบายมาก คือเขาหนีหมดอ่ะ เห็นไหมเราก็สบาย อ้าวกูไม่มีแล้วนะ ทีนี้ตายเป็นตายแหละเน่าอยู่ภูเขาเลย ตายก็ทิ้งเลย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ นี่เขาก็ ล่ำลือว่าหลวงตาเห็นไหมมาขอเงินมีคนมาขอเงิน อย่างนั้นอย่างนี้ตอนนี้ทั้งวันแหละ แต่ละวัน เพราะเขาคิดว่าเรามีเงินไงอ่ะเขาไม่มีใครเชื่อหรอกว่าคนหนึ่งจะกล้าทิ้ง เดือนละสิบกว่าล้านเนี่ย มานี่ที่คุยนะ ทุกวัน เมื่อวานก็ ซื้อรถบริจาคให้เขาสี่สี่แสนห้าแสนเห็นไหมบริจาคไป จัดงานครบรอบหลวงปู่สมบูรณ์ก็สองแสนเห็นไหม จนจำไม่ได้ว่าให้ใครไปมั่งเป็นล้านนะแต่ละวัน เห็นไหม มันไม่ได้สนใจจริงๆแล้วมันไม่มีนะมีเท่าไหร่ก็เอาออกหมด เห็นไหม นี่ถ้าหลวงตาไม่เห็นแต่นั่งเป็นแถวอยู่เนี้ย กูไม่เหลือไว้เลยนะจริงอันนี้เออ คนตั้งเป็นพันอะ จริงไหม แล้วจะอยู่กันยังไงถ้าถ้ากูไม่มีอ่ะกูต้องเก็บไว้เพื่อ เอาไว้ครัวเห็นไหมเอาไว้เติมน้ำมันรถเห็นไหมเออเห็นไหมเพราะว่ามันมันไม่ได้อะครัวเพราะว่าเราต้อง กินอยู่ทุกวันใช่ไหมเนี่ย สำคัญตรงเนี้ย หลวงตาก็ต้องขนขวายเห็นไหม รู้ไหมว่า ชั่วโมงนี้กุฏิเนี่ยซื้อเองหมดเลยตอนนี้เห็นไหม ซื้อเหล็กซื้อ สูบสูบพันมันหมดไงฮะเพราะว่ามันเหลือมันเหลือไม่เยอะเหลือประมาณยี่สิบหลังหรือยี่สิบกว่าหรือยังไงอย่างเงี้ยเรา มันหมดแล้วที่เชิญล่าเขาบริจาคมา เราก็เลยต้องซื้อทั้งหมดเลย ทั้งเหล็กทั้งฝาทั้งอะไรทุกอย่างเลยตอนนี้ เห็นไหมและมึงรู้ว่าทำทุกวันอ่ะแล้วเขาส่งเมื่อวานนี้ก็ส่งสามหลังสี่หลัง สามหลังสี่หลังนั่นก็เป็นแสนแล้ว เพราะค่าช่างนะ เห็นไหม ซื้อดินมาถมเนี่ยก็โอ้โหเห็นไหมสำรองไว้เยอะแยะเงินทั้งนั้นนะนะ เห็นไหมเออหลวงตาเคยมือพูดเมื่อวานนะที่หลวงตาทำในอุปมาเหมือนหลวงตามีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งจริงไหม หลวงตาก็จะวาดกระดาษแผ่นนั้นวาดเป็นรูปกุฏิเป็นอะไรเป็นถนนเป็นอะไร จริงไหม เนี่ยอ่ะวาดไว้ทำไว้แต่พวกเราเนี่ยจะวาดอะไรใส่กระดาษตรงนี้พวกเราทุกคนจริงไหมอุปมาให้ฟังเหมือนหลวงตามีกระดาษแผ่นหนึ่งอะหลวงตาก็วาดกุฏิวาดอะไรวาดศาลา เนี่ยเขียนลงไป อ่ะ จริงไหม แล้วพวกเราทุกคนจะเขียนแต้มแต้งอะไรลงไปในกระดาษแผ่นที่หลวงตา จริงไหม อาจจะเขียนต้นไม้ลงไปก็ได้จริงไหม เออ หรืออาจจะเขียนหมาก็ได้ เห่ากันห้องห้องห้องใช่ไหม จริงไหมล่ะ หรือหรือจะเขียนปืนหรือเขียนมีดทะเลาะกันก็ได้แทงกันอยู่ที่พวกเธอแล้วจริงไหมล่ะรู้สึกบ้างไหมว่า ก็จะมาถึงปีนี้กว่าจะเขียนอะไร จนเต็มกระดาษเนี่ย เติมอะไรลงไปมั่งพวกเราเติมอะไรลงไปมั่งจริงไหม เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาสิ่งสำคัญคือฝึกฝนตัวเองนะอย่าพยายามหาเรื่องให้ตัวเอง แค่เราไม่หาเรื่องให้ตัวเองเนี่ยมันก็เหมือนกับแบ่งเบาช่วยครูบาอาจารย์นะ อย่าเป็นญาติของฮุนเซนนะ จริงไหม เห็นไหมแค่เห็นพวกเรา หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เออเห็นไหม ระบายสีชมพูจริงไหมมันก็ดูแล้วก็สบายไหม นั่นแหละคือรางวัลหลวงตาเห็นไหม ของว่าชีวิตนี้ กระดาษแผ่นนี้เนาะแล้วก็สลักลายเซ็นไว้เพื่อให้พวกเราลูกหลานรุ่นต่อไปได้ดูที่เราเขียนไว้ใช่ไหม สมัยก่อน มีอะไรอ่ะ เห็นไหม ถนนจะเดินยังไม่มีเลยต้องเดินเลาะและเลาะและโลนเห็นไหม มึงรู้ไหมกุดเต่าอ่ะ กุดอีเบนชีแอนอยู่เนี่ยแทบตีกันกลางทางอ่ะมันเหนื่อย แบกเหล็กแบกทรายเข้าไปอ่ะรู้ไหม หามเครื่องทำไฟเข้าไปเครื่องปั่นไฟเนี่ย ไม่ง่ายเลยนะ กุฏิอีจันเนี่ยกุฏิที่อีจันอยู่เนี่ย พระสึกไปหลายองค์เลยแล้วนะทะเลาะกัน มันเหนื่อยมันแบกเข้าไป <laughs> และกุฏิหลังนั้นทำยากที่สุด แล้วก็กุฏิอีเจิ้นหลังเก่าอ่ะมึงรู้ไหม อันนี้สึกไปสองสามองค์อ่ะทะเลาะกัน ไม่พอใจกันเพราะเหนื่อยอ่ะแบกเหล็กอ่ะเมื่อก่อน อยู่นี่นะ อยู่ตรง เนี่ยของป่าน็อตอ่ะของไอ้น็อตอ่ะ เหล็กก็ต้องมาลงตรงนี้ทรายก็ต้องมาลงตรงเนี้ย ก็ต้องตักใส่กระสอบปุ๋ยอ่ะทีละเล็กก็แบกเข้าไปทรายอ่ะไปผสมปูน เห็นไหมไม่มีถนนนะ เห็นไหม อยู่ไหมล่ะ โอ้แข็งแรงมากเลยตอนนั้นนะเห็นไหม พวกช่างพวกเนี้ยปูกระเบื้องไม่เป็นจนทุกวันนี้เก่งเพราะทำบ่อย เมื่อก่อนกูปูปูกระเบื้องกูต้องฝึกนะกูต้องฝึกพวกมันนะ เนี่ยปูอย่างเงี้ยกูจะปูให้ดูเห็นไหม นี่นี่เห็นไหมกว่าจะแต้มแต้งแต่งแต่งแต้ม กระดาษแผ่นเนี้ย ให้เป็นแบบนี้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา นะแต่ตรงนี้ก็ไม่สำคัญหรอกที่พูดเนี่ยคืออยากให้พวกเราใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุดในการภาวนา ให้ระลึกถึงครูบาอาจารย์อยู่กุฏิมุงหญ้าแค่เก่าๆอ่ะฮะ อันนี้พวกเราเนี่ยโอ๊ยสบายห้องน้ำในตัว ไม่ใช่พูดเล่นนะเมื่อก่อนหลวงตาเดินไปขี้ตรงเนี้ย ไม่มีห้องน้ำ เนี่ยตรงที่ล้างบาตรเนี่ยนั่นแหละห้องน้ำกูกูเดินขี้แล้วกูก็เดินหนีกุฏิกูอยู่ตรงเนี้ยกูก็เดินไปขี้ถือว่าไกลละ เพราะอยู่คนเดียวไม่มีคนไง ฮะจริงไหม สบายออก เห็นไหมทุกวันนี้ห้องน้ำก็มีอยู่กุฏิไม่ต้องเดินไปไหนซัดให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยน้ำก็มีถึงเลย จริงไหม เมื่อก่อนต้องไปเปิดแล้วหิ้วนะ หิ้วกระป๋องอ่ะรู้ไหมเออนี่เพราะฉะนั้น กว่าจะเป็นไร่เป็นสวนเป็นนาเนาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยโอ้ยเอาจอบ เอามีดถางถากถาง กว่าจะเป็นทางเดินกว่าจะเป็นไร่เป็นสวนฮะเห็นไหม ที่พูดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะพูดอยากให้ระลึกถึงว่าทุกวันนี้เรากุฏิก็มีพร้อมเนาะไม่ใช่หลังเล็กๆก่อนแค่นะอยู่แค่นะ ยังอยู่ได้เลยเพราะมันไม่มีสมบัติเยอะไงทุกวันมันสมบัติเยอะเห็นไหมพอมีกุฏิดีๆหน่อยโอ้โห ล้นเลยจนไม่มีที่นั่งอะว่าฮะ ไม่รู้มันมาสะสมหรือมาเอาออกก็ไม่รู้ <laughs> เพื่ออะไรก็ตลกเลยเนาะการภาวนาเนี่ย นะสำคัญที่สุด นะเมื่อเช้าหลวงตาขับรถนู่นไปเลาะไปสำรวจดู นะได้กุฏิประมาณสี่ร้อยแปด แปดสิบเก้าหลังละ ฮะ จาก number นะไปอ่านดู number เห็นไหมสี่ร้อยแปดสิบเก้าก็เหลือสิบเอ็ดหลังก็ครบห้าร้อยจริงไหม ก็คิดว่าเดือนนี้เสร็จครบห้าร้อย แต่ห้าร้อยมันไม่ดีไงหลวงตาว่ามันเหมือนจนห้าร้อยแต่ไปเจอแม่ชีห้าร้อยอย่างเงี้ยหลวงตาก็เลยว่า ให้มันเกินมาเป็นห้าศูนย์หนึ่งเป็นดีวายดีกว่าห้าร้อยหนึ่งไง เนาะ เนี่ยตรงเรือนนี้เสร็จเนาะเออทีนี้ก็มีคนเสนอหลวงตา ที่ตรงเฟสเจ็ดแล้วเนาะที่ซื้อต่อไปอ่ะ เห็นไหมริมถนนถ้าเราไปอยู่ซ้ายมือทั้งหมดอ่ะซื้อหมดแล้ว ต่อจากเฟสเจ็ดไงเขาก็เสนอว่าอยากให้ทำศาลาใหญ่ตรงนั้น มันมีคนเสนอเมื่อก่อนตั้งแต่สี่ปีก่อนห้าปีครูบาดล เคยบอกว่าอยากให้หลวงตาทำศาลาตรงนั้นอ่ะตรงที่ซื้อใหม่สิบสามไร่นะอ่ะครูบาดลพูดเมื่อห้าปีก่อน อ่ะ เมื่อวานนี้พอดีมีคนมาเสนออีกว่าหลวงตาต้องทำศาลาหลังใหม่แล้วตรงเนี้ยหลวงตาว่าได้แต่ว่ามึงต้องออกตังค์นะ เพราะว่ามึงออกความเห็น เงียบเลย อย่างน้อยมันต้องมีสามสิบห้าล้าน ไม่รู้จะเสร็จไหม ศาลาเนี่ย เพราะมันต้องทำใหญ่มากนะ ร้อยกว่าเมตรจริงไหมโครงสร้างมันก็ต้องใหญ่กว่านี้จริงไหม ถ้าจะทำจริงๆอะเนาะหลวงตาก็เลยพูดได้แค่นี้ หลวงตาก็เลยว่านี่ทำเอาแค่นี้ก็พอแล้ว ถ้าจะทำตรงนั้นก็ไปหาเงินมาแล้วมาทำ นี่ก็ลบลาค่าฟันกัน ยังไม่จบไม่สิ้นเมื่อวันก่อนก็ โอ้โหทีเดียวพร้อมกันเลยสี่ศพเนี่ยทหารแขนขาดขาขาดหัวขาด โดนระเบิดโดนลูกปืนใหญ่อะระเบิดเห็นไหม เราก็เลยว่าตอนนี้ช่วงนี้ไม่อยากทำอะไรแล้ว มันเป็นภาวะ การสู้รบสงครามมันสูญเสียเลือดเนื้อชีวิตเนาะเนี่ยใครๆก็รักชีวิตทั้งนั้นน่ะจริงไหมล่ะ เราไม่ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ฆ่ากันแกงกันยิงกันสงครามหรอก จริงไหม แต่เห็นแล้วคนเดือดเนื้อร้อนใจก็คือ เพื่อนเรา จริงไหมเพื่อนร่วมชาติเรา ไม่รู้จะไปจบ อีท่าไหนก็ไม่รู้เนี่ย หลวงตาก็ มันจบไม่เป็นหรอกมั้ง ทำไม ฮะ กิเลสตัณหา เนี่ยมนุษย์มันโหดเหี้ยมนะชีวิตคนอื่นไม่ได้สำคัญอย่างเงี้ยเห็นไหม เรื่องของกิเลสจิตใจมันดำอำมหิตนะคนเราฮะวันจันทร์ไม่ใช่เดี๋ยววันนี้เด็กไปโรงเรียนบ่นะทำไมมีเด็กเพ่นพ่านอยู่ล่ะอากาศก็เริ่มเย็นเริ่มหนาวลงเนาะ แล้วพวกคนแก่มีผ้าห่มหนาหนามั่งไหม มีไหมล่ะ อ๋อห่มดีๆเด้อ นะ อืมเดี๋ยวตายมาตายมันจะตายพร้อมกันไม่ได้นะ ต้องทยอยตายอ่ะเนาะ ทิ้งห่างสักอาทิตย์หนึ่งค่อยตายอย่างเงี้ยถ้าตายต่อต่อไปกูไม่มีตังค์ให้นะ แม่ชีก็กำลังลุ้นกันอยู่ หนาวนี้ใกล้แล้วล่ะวัดเราก็ ลองคิดว่าไม่เกินเมษาปีหน้าก็คงจะ เพราะกุฏิไอ้รั้วหลวงตาล้อมหมดแล้วก็ไม่ขยายอีกแล้ว เพราะมันมีไม่มีแล้วมันไม่มีที่ขยายแล้วล้อมรั้วแล้ว เราก็มีแค่นี้แหละ เกินนี้ก็คงไม่ได้แล้วล่ะเนาะ ช่วงนี้หลวงตาก็ไม่ได้เดินทางไปไหนหรอก อยู่กุฏินะ ตั้งแต่โดนไฟช็อตเนี่ยเอา ฉายไฟอะไรเนี่ยเอาแสงอะไรมาฉีดเนี่ย โอ้ยอ่อนเพลียมีแต่ง่วงเนี่ยง่วงตื่นมาตีหนึ่งกว่ามันนั่งอยู่สักพักหนึ่ง กินน้ำเข้าไปเข้าห้องน้ำมา ง่วงหลับต่อตื่นขึ้นมาตีห้า สิบนาทีแล้วเห็นไหมเออมันก็ดีเหมือนกันนะไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไฟฟ้าอะไรเขาเนี่ย นะ ไอ้ตัวเหยียบอะ เหยียบแล้วเสียบปลั๊กเหยียบมาเนาะ มันทำให้เพลียไง ทำให้กินข้าวไม่อร่อยด้วยเออมันกินน้ำเยอะไงเออ เขาบอกว่ามันจะทำให้เลือดไหลเวียนดีว่างั้น เขาว่าเขาก็เลยเมื่อเมื่อคืนนี้เขาก็เอามาฉายกูพวกพระ มันก็จะมีลมร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะฉายไปฉายมา แต่มันก็ไม่หิวมันไม่หิวข้าวแต่ง่วงเพลียเออเหมือนเราออกกำลังกายแบบ หนักๆอ่ะมีแต่จะหลับเนี่ยกูก็ค่อยจะหลับแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพอ นั่นเสร็จก็จะไปหลับแล้วเนี่ยวันนี้วันที่สิบสิบสิบห้า วันที่สิบเจ็ดหลวงตาก็จะเดินทางไปขอนแก่นเนาะแปดสิบเก้าอยู่ขอนแก่นเนาะ จะเดินทางกลับวันที่ยี่สิบหรือสิบเก้าตอนเย็นก็ไม่รู้ต้องดูสถานการณ์ไทยเขมรก่อน กูจะอาจจะอยู่ขอนแก่นเลยก็ได้ช่วงนี้ แต่ข่าวดี พี เอส แอล ศูนย์สาม เนี่ย ยิงไกลหลวงตาถามว่ามันจะถึงวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไหมก็บอกว่าไม่มันเลยเออถ้าเลยเราปลอดภัย แต่ว่า เพราะมันเลยไง เออปลอดภัยสบายใจได้ เนาะ เมื่อวานก็ไป กินข้าวอยู่ทุ่งนา เอาทุ่งนา ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับเจ้าภาพ เนาะ เออที่มีศรัทธาเนาะ นิมนต์ไปทุ่งนา นานๆได้ไปอยู่ทุ่งนาเนาะ เออ อยู่แต่ภูเขานะได้ไปกินข้าวกลางทุ่งก็คง เป็น ลูกชาวนาเนาะ เออใกล้จะเสร็จแล้วล่ะกับข้าว วันนี้วันจันทร์เนาะใช่ไหมนี่มีบางคน มาทำบุญและอธิษฐาน อยากให้มี วันเสาร์สองวันวันอาทิตย์สองวันวันชาติหน้า อันนี้มีวันเดียวซักผ้าก็หมดแล้วว่างั้นเออเอาเอาเอา เนาะ ขอให้สมปรารถนาเนาะภายในเจ็ดวันเนี่ยวันมีวันเสาร์สองวันวันอาทิตย์สองวันว่างั้นเออ เนาะ ทำงานสามวัน พักผ่อนสี่วัน นี่หลวงตาก็ ซื้อรถบริจาคให้กู้ภัยที่อยู่แนวหน้า สี่คันรวมทั้งหมดทั้งของเก่าอีกเป็นหกคันเนาะต้องใช้รถเพราะว่าเวลาไปส่งเสบียงข้างในอ่ะเขาเรียกพื้นที่สีแดงเนี่ยมันต้องปิดไฟเลยนะ ปิดไฟวิ่ง มันก็ต้องใช้รถที่มีมาตรฐานหน่อยคือเครื่องยนต์นะ นะ จริงไหมมันเพราะว่ามันมีลูกระเบิดลูกปืนด้วย ลงมาอย่างเงี้ย ทีนี้เครื่องเสียเครื่องดับเลย กำลังขนคนเจ็บออกมาเนี่ยกูว่าตายหมู่เลยนะก็เลยว่าเออเห็นรถมัน อันนี้ยางระเบิดไปสองเส้นมานะดูแล้ว เครื่องยนต์ก็ไม่ดีมันเก่ามาก ก็เลย แปดสิบกว่านายนะแปดสิบกว่าคนนะบุคลากรมูลนิธิกู้ภัย ที่อยู่ในสังกัดวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ แปดสิบกว่านายอ่ะรถยี่สิบสองคันอ่ะแล้วมันมีแต่รถเก่าๆอ่ะรถไอ้ที่เข้าไปขนอ่ะอ่ะ หลวงตาก็เลยว่าอยากได้รถปิกอัพแบบ Prerunner สูงๆหน่อยขับเคลื่อนสี่ล้อก็ได้นะเป็นรถมือสองเลยแต่ว่าสภาพดีๆให้ช่างก็ไปเลือกเอาเงี้ย เพราะว่ารถมือแรกไม่มีตังค์ซื้อเนาะ เนี่ย จะอยากได้รถค่อนข้างใหญ่หน่อยสูงรถปิกอัพอ่ะ เพื่อจะได้คนลากอะไรได้มั่งประมาณนี้ ใช้งานในคล่องตัวในในกู้ภัยอันนี้ก็มอบไปแล้วสองคันละ เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย มอบไปแล้วสองคันละเมื่อวานคันหนึ่งเมื่อวันก่อนอีกคันหนึ่งเนี่ยเมื่อวานเนี้ยไปซื้อมาอีกคันหนึ่งแล้ววันนี้ว่าจะไปซื้ออีกคันหนึ่งเพราะว่าทยอยซื้อให้ครบ เพื่อจะเอาไปมอบให้พวกที่ทำงานอยู่อยู่หน้าแนวอยู่แนวหน้า อยู่ศูนย์อพยพหรือพื้นที่สีแดงหรือเขตต่างๆเนาะ เพื่อความปลอดภัย ของบุคลากรด้วยเพื่อความน่าเนาะ เห็นไหมใครมีรถ ซื้อมาใหม่ๆรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะบิ๊กอัพเอามาให้กูก็ได้นะ เดี๋ยวจะเอาไปใช้งานให้เนาะ นี่ก็เอาไปจอดไว้เนาะได้เลยเนาะ อยากได้อยู่อยากได้จำนวนมากอยู่ แต่ตอนนี้หลวงตาทยอยซื้อเพราะไม่มีตังค์เท่าไหร่ก็ซื้อซื้อเมื่อวานก็ ซื้อมา คันหนึ่งก็ประมาณสามแสนกว่าบาท มือสองที่สภาพดีๆแต่ต้องดูให้ดีเพราะรถน้ำท่วมไม่ไหวเราเฮ้ยไปดับกลางคัน ขออนุโมทนากับวิริยะประกันภัยเมืองโบราณเนาะ ที่ทำรถให้ รถกู้ภัยสี่คันเนาะเออ เพราะฉะนั้นอันนั้นเป็นรถกู้ภัยต่างหากนะรถกู้ภัยก็คือรถที่มีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องปั๊มหัวใจอะไรครบหมดอยู่ในรถนั้นนะ แต่รถที่ว่าเนี่ยเป็น รถเปล่าๆที่เอาไปใช้งานรับคนรับส่งของเฉยๆเออเวลาใส่อุปกรณ์อาหารเครื่องดื่มน้ำนะเออน้ำดื่มอะไรเข้าไปให้ทหาร เอาเข้าไปให้ศูนย์อพยพอะไรเงี้ยพวกเรา อะไรนะรักษาหมู่บ้าน ที่ที่ดูแลทรัพย์สินของอาจารย์จิตอาสารักษาทรัพย์สินของชาวบ้านที่เขาอพยพอะเนาะนี่ หลายจุดซึ่งก็สุ่มเสี่ยง เพราะรถมันวิ่งอยู่กลางถนนเนาะต้องปิดไฟนะ เปิดไฟไม่ได้เดี๋ยวเขาเห็นแสงไฟวีตุ่ม ไม่ไหวจริงไหมแต่ดีว่ามันยิงสเปซสปะเหมือนบ้องไฟไง มันไม่ได้ล็อกเป้า นะ เครื่องมือมันไม่ค่อยทันสมัย เห็นไหมมันยิงชู้เจ้าเจ้าไม่ได้ตกที่ไหนก็ตามมันก็อันตรายแบบหนึ่งแต่ก็ไม่อันตรายแบบหนึ่งถ้ามันล็อกเป้าเนี่ยวีต่อมมันแม่นยำกว่าใช่ไหม แต่ สอบถามมาแล้ว พี เอส แอล ศูนย์สาม เนี่ย เลยวัดเราปลอดภัยเราเพราะว่า <laughs> กูสอบถามมาแล้ว บอกว่าถ้ามันยิงออกมาจาก เขมรเนี่ยมันจะถึงวัดบ่อน้ำพระอินทร์ไหมเขาบอกเลย เออกูก็สบายใจแล้วกูว่านะ มันเลยไงข้ามเราไปนน จริงไหม อยู่แถวสิรินธรช่องเม็กไม่ค่อยปลอดภัยแล้ว เราปลอดภัยอ่ะเสร็จแล้วมั้งเตรียมตัวกินข้าว